สวัสดีครับทุกคน สองสาม วันก่อนหน้านี้นะครับโอป้าก็ไปเข้าสัมมนาเกี่ยวกับความเป็นผู้นำมา ซึ่งสอนโดยคุณแบร์ซิงเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาจารย์ของโอป้านั่นเองครับ และวันนี้นะครับโอป้านำเจ็ดสิ่งที่ต้องมีสำหรับผู้นำที่อยากจะเติบโตทางธุรกิจมาฝากกันครับ หวังว่า mindset เหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการเป็นผู้นำในธุรกิจของคุณนะครับ ข้อหนึ่ง ความเป็นผู้นำต้องการพลังงานที่สูง และความเป็นผู้นำนี้นอกจากตัวเองเนี่ยมีพลังงานสูงแล้ว ก็ยังต้องไปกระตุ้นให้ทีมของคุณมีพลังงานสูงด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีทีมขาย แน่นอนครับ คนที่มีพลังงานสูงเนี่ยย่อมชนะเสมอ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นจะต้องกระตุ้นให้ทีมงานของคุณมีบริบท มีสภาพแวดล้อมที่อยู่ในพลังงานสูงนะครับ จำไว้เลยว่าถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ และไม่ว่าด้วยเหตุผลใด คุณจะได้คำตอบโง่ๆเสมอ และข้อที่สองครับ ผู้นำจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในองค์กร นั่นหมายความว่าคุณจะใส่พลังชีวิตและจิตใจของคุณเข้าไป เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครสักคน หรือทีมของคุณ ให้เขาไปต่อได้ กระตุ้นพวกเขาให้อยู่ในพันธกิจเดียวกันกับคุณ ให้ใช้ชีวิตในพันธกิจและวิสัยทัศน์เดียวกันกับคุณ เราเนี่ยไม่ได้ต้องการการทำงานกับทุกคนนะครับ แต่เราต้องการการทำงานกับคนที่มีทัศนคติเดียวกันกับเรา เพราะฉะนั้นการทำงานและทีมของคุณก็จะไปได้สวยและไปได้ดี ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยเริ่มจากสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนซะก่อน ผู้นำจะต้องสร้างอิทธิพลที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมของคุณ ทำให้พวกเขามีกำลังใจ มีแรงกระตุ้นที่จะออกไปสร้างยอดขายมหาศาลตามที่คุณต้องการครับ ข้อสาม ในการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม คุณจะต้องมีทักษะต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือการสื่อสาร ผู้นำคือครู ทำไมผู้นำจะต้องเป็นครูด้วย ในเมื่อเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าอาจจะเป็นแม่ทีมรายใหญ่ เพราะว่าเรามีทีมครับ เพราะอยากให้ทีมเนี่ยรับผิดชอบมากขึ้น สร้างอะไรใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้น หน้าที่ของผู้นำคือทำให้เขาเรียนรู้จากจุดที่เขารู้ ไปสู่จุดที่เขาไม่รู้ นั่นคือคุณจะต้องขายพันธกิจและวิสัยทัศน์ของคุณ ในการสร้างความสำเร็จเนี่ยเราจึงต้องเป็นครู เพื่อที่จะสร้างทีมขึ้นมาครับ และวิธีการที่คุณสอนเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่คุณสอนทีมซะอีก ในการเป็นครูผู้นำ และวิธีการที่คุณปรากฏตัวแต่ละครั้ง ก็หมายความว่าคนอื่นเนี่ยสามารถที่จะถูกคุณจูงใจได้ ตามอิทธิพล ตามแรงบันดาลใจที่คุณปรากฏตัว คุณพูด คุณคิด คุณทำอะไรก็ตาม เขาก็สามารถที่จะรับฟังคุณอย่างยินดีและเต็มใจ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเป็นเลิศ ในขณะที่เราเนี่ยปรากฏตัว เป็นต้นแบบที่ดีให้กับทีมของคุณ และลูกน้องของคุณครับ แน่นอนว่าเขาก็จะเคารพคุณมากขึ้น ที่สำคัญเป็นครูผู้นำด้วยนะครับ ข้อ สี่ คุณจะต้องสร้าง Code of Honor หรือเรียกว่ากฎแห่งเกียรติยศขึ้นมานะครับ เพราะว่ากฎแห่งเกียรติยศเนี่ยก็คือกฎที่ทุกคนเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น แล้วก็อยู่ในพันธกิจเดียวกัน อยู่ในวิสัยทัศน์เดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ทีมเนี่ยใช้ชีวิตในกฎนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นตามกฎที่มันตั้งเอาไว้ เพราะถ้าหากผู้นำเนี่ยไม่สร้างกฎขึ้นมา ทีมของคุณก็จะสร้างกฎของพวกเขา และไม่ทำตามคุณครับ สุดท้ายเนี่ยยอดขายเนี่ยก็พังพินาศ และสุดท้ายเนี่ยการสื่อสารก็ไม่มีประสิทธิภาพครับ และหากคุณนะครับใส่คุณค่าทุกอย่างให้กับทีม ใส่ skill ต่างๆให้กับทีม แต่ถ้าพวกเขาเนี่ยไม่เคารพกฎนะครับ บริบทของการทำงานของคุณก็จะไม่สามารถมีประสิทธิภาพได้เลยครับ ข้อ ห้า คุณสร้างความหมายกับการทำงานในทีมอย่างไร คุณทำให้พวกเขาเนี่ยรักในภารกิจหรือว่า mission ของทีมหรือเปล่า คุณช่วยสร้างจุดแข็งให้กับพวกเขาไหม คุณทำให้ทีมของคุณเนี่ยมองเห็นจุดแข็งของตัวเองหรือเปล่า พวกเขาได้ใช้มันไหม คุณทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีมหรือเปล่า คุณทำให้พวกเขาเชื่อใจที่ทำงานไหม คุณทำให้พวกเขาเนี่ยสบายใจในสภาพแวดล้อม และความเชื่อจากตัวคุณได้ไหม เขาเชื่อใจคุณไหมว่าคุณเนี่ยจะระวังหลังให้กับพวกเขา จะ support พวกเขา หรือคุณเนี่ยต้องการเพียงแค่เงิน ข้อ หก คุณเคยสร้างคำถามที่ดีกับทีมงานของคุณบ้างไหม ไม่ใช่ว่าวันๆเอาแต่สั่งยอดขาย คำถามเช่น วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ฉันเนี่ยช่วยอะไรคุณได้บ้าง มีอะไรให้ฉันสนับสนุนคุณได้บ้าง มีไอเดียอะไรที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโต รวมถึงทีมของเราเนี่ยดีขึ้นบ้าง ข้อ เจ็ด คุณได้สร้างระบบการทำงานให้กับทีมของคุณไหม เพราะว่าทีมส่วนใหญ่ที่มียอดขายสูงเนี่ยมักจะมีระบบการทำงาน เช่น มีตารางในเรื่องของการ lead ลูกค้าไหม การที่สร้างอัตราการหมุนเวียนกับลูกค้า การสร้างยอดขาย การสร้าง contact กับลูกค้า หรือว่าการนำเสนอต่างๆ คุณมีข้อมูลเหล่านี้ไหม คุณอาจจะมีระบบในการ train บ้าง คุณอาจจะมีระบบในการเก็บยอดขายบ้าง ที่สำคัญทีมของคุณเนี่ยควรจะมีระบบในการหาคน การ contact คน การทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยรู้จักธุรกิจของเรา การนำเสนอ การเปลี่ยนจาก no เป็น yes ก็คือระบบการขายของทีมคุณ การสร้าง offer หรือว่าข้อเสนอของทีมคุณ และการติดตามผล รวมไปถึงการปิดการขาย คุณได้มีระบบเหล่านี้กับทีมของคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีขั้นมีตอน ให้ทีมของคุณเนี่ยทำงานอย่างเป็นระบบ มีระบบการฝึกอบรมที่ดี แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีความสุขในการทำงาน เพราะทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และสามารถวัดผลลัพธ์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นในการบริหารทีมจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีระบบที่สำคัญ และที่สำคัญนะครับ ระบบในการบริหารทีมเนี่ยอย่ามีเพียงแค่ด้าน skill ควรจะมีในด้านของจิตวิญญาณ อารมณ์ และความคิดด้วย นั่นหมายความว่าเราเนี่ยอาจจะมี training เกี่ยวกับการจัดการเสียงในหัวของทีมคุณ หรือว่าเกี่ยวกับเป้าหมายของทีมคุณ ความคิดและอารมณ์ของพวกเขาสมดุลหรือเปล่า เราอาจจะทำงานกับจุดนี้ให้มากขึ้น เพราะองค์กรส่วนใหญ่มักจะเติมเพียงแค่ skill ครับ แต่ไม่ได้เติมเรื่องของเป้าหมาย ความสมดุลทางอารมณ์ หรือว่าจิตวิญญาณครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำทีม ที่อยากจะสร้างความแข็งแกร่งให้ทีม และการเติบโตทางธุรกิจ อาจจะเติมระบบทางด้าน skill และระบบทางด้านจิตวิญญาณเข้าไปนะครับ และนี่ก็เป็นเจ็ดสิ่งที่ต้องมีสำหรับผู้นำที่อยากจะเติบโตทางธุรกิจแบรนด์ซิงเกอร์นำมาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ